สวัสดีครับผู้ติดตามช่องพระราม RESCUE ทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สตาร์เอเวนิวอำเภอหางดง วันนี้ผมจะพามาดูตามคำเรียกร้องนะครับ โม่งน้อยผมบ่ว่างเลยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถคุณปิ๊งก่อน วันนี้ก็มีทีเด็ดเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปพอรถกันเลยปะ
แสนไกลมันจะไกลแสนไกลหรือเธอจะควงแขนใครก็ปล่อยให้เธอได้หยุดเวลากับฉันตรงนี้เรื่อยไปเธอจะกลัวฉันใดฉันอยู่กับเธอตรงนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องวัยรุ่นกู้ภัยด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่สตาร์เอเวนิวนะครับพอดีผมมาเจอรถคุณปิ๊งละเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักคุณปิ๊งก่อนนะครับเพราะว่าเราจะมาดูทั้ง ไฟของในรถ การใช้นะครับ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันก็เยอะอยู่ครับผมอู้หมดหรอกเดี๋ยว ผมตอนนี้เขาจัดโค้ดเรียบร้อยละเพราะมันอลังการงานสร้างอยู่ร่วมกันนะครับเดี๋ยวเราไปพอกันเลยผมจะพาไปดูนะครับดูตั้งแต่ข้างนอกก่อนเลยเอารีวิวข้างนอกก่อนเลยว่าใช้สัญญาณไฟของอะไรอย่างใดนะครับมา พร้อมยัง
เอายังครับ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ๋อเหรอ
สวัสดีคนดูครับนี่คุณปิ๊งครับสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับคุณปิ๊งนะครับเอาคุณปิ๊งแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผม SDS คันที่8สยามทรานสเฟอร์สาขาสันทรายครับผม
วันนี้นะครับผมจะพามาดูรถคุณปิ๊งนะครับเริ่มตั้งแต่ข้างนอกก่อนเลยว่าติดไฟอย่างพวกนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ในรถพยาบาลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะและราคาสูงมากนะครับในการบริการทั้งการบริการเดี๋ยวผมจะแซมไว้ในที่ผมอู้กับคุณปิ๊งเนี่ยแต่รถเนี่ยมีหลายคันนะครับผมจะไปกำคันกำคันกำคันตั้งแต่นี้ผมมาหาคุณปิ๊งก่อนโอเคนะครับไปโอเคเริ่มแรกนะครับ ตอนนี้ผมมาพามาดูคัน รถ ATS คันที่ 8 นะครับ เป็นรถพยาบาลนี่ครับเจ้าของนี่ตะกี้ผมอู้กับตะกี้เขาอู้กับมาละเดี๋ยวเราจะมาดูสัญญาณไฟไซเรนนะครับบนหลังคาก่อนเลย นี่ไปได้ที่ไหนมาอาจารย์ปิ๊ง
จำมาได้แล้วเนาะแน่ๆนะสร้างลูกกรุงเทพมาครับ
เมินตะไดหมูครับตอนนั้น
หมื่น เก่า
19,000 ของวิเลนนะครับก็เป็นของมียี่ห้อแบรนด์เนมครับจากอเมริกา
ใช่ครับ
นี่แล้วก็หน้ารถก็จะมีประมาณนี้ครับนี่จะมีสัญญาณไฟ คู่หน้า ของไอออนนะครับวิเลนเหมือนกัน คุณปิ๊งหน้าไล่วิเลนมา อันนี้กับวิเลน อันนี้แล้วก็มีตรงนี้นะครับเนี่ย นี่กับวิเลนเนี่ยแอบแต่งมาอ๋อนิวหน้า2020เหมือนของผมเลย นี่เลียนแบบ <laughs> เลียนแบบ อ่ะคุณปิ๊งลองโชว์ไฟเหรอ แล้วก็มี IV ข้างนะครับเนี่ย IV ข้าง สว่างตาแตกนะครับ
ดูนี่
ถ้าเป็นของวิเลนของแท้มันก็จะ คือแสงแล้วก็ ความสว่างที่แบบ ปี๊ดป้าดอะไม่หรออาจารย์พี่
ครับผมไม่แล้วครับ
วิเลนถ้าเป็นวิเลนเนี่ยแสงมันจะพะมันจะพุ่งมันจะแดง มันจะมีไอออนนะคุณปิ๊งเราเปิดไอออนเหรอไอออนหน้ากู้หน้าก่อน
นี่แยกไว้เลยครับ
ไม่ได้แยกอ่ะอ๋อ
ทำรวมไว้หมดเลย
เดี๋ยว เปิดรวมไปหมดกับมีเนี่ยมีมาพอใกล้นี่ไอออน เดี๋ยวคุณปีไฟก่อน อันนี้ไอออนนะครับอันนี้ไอออน V เนี่ยมันจะเป็นตัว V เนี่ยวิเลนคุณภาพดีแล้วก็นี่ วิเลนไอออนนี่พี่ต้องถ่ายนี่เห็น เนี่ยยี่ห้อวิเลน มีสองคู่นะครับ อันนี้คือ คุณท้องว่า ไอออนมาได้อันนี้ไอออน V แล้วนี่เป็นพานะครับเนี่ยมาดูใกล้ๆเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ตันหมอกนะ อันนี้เป็นแพร งอเดียวอ่ะลายในเมืองขาว ดูป่ะ อันนี้ถ้าบัตรลบนี่ต้องลงถามไหมพี่ไฟรถหัวเป่งไม่หรอยอ่ะ เอาคุณเราเปิดกู้หลังเหรอนี่ ที่เขาชอบคิดกันข้างหลังก็คือ วิลเลน M6 เนี่ยเราเปิดแล้วครับเปิดมันเป่งเลย M6 สงวนราคาอยู่ที่
9,000
9,000 มือสองแต่ถ้ามือหนึ่งอยู่ประมาณ หมื่น
เอ็ดมือสอง
มือสองก็ตกประมาณคู่
แล้วแต่ปีแล้วแต่ยี่ห้อ
แล้วแต่ปีแต่ถ้า 9,000 เนี่ยครับ M6 ก็โอเคอยู่ M6 M4 อันนี้ M6 เหรอ
เอ็มหก
M6 M4 ก็น้อยลงแต่ถ้า M9 มันจะแบบเหมือนรถ
เบิ่ม
คุณดิวอะ เพี้ย อย่างเปล่งนะครับแต่สงวนคู่
ก็
ราคาก็
ติดท้าย
ค่อนข้างสูง ครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังรถกับคุณปิ๊งนะครับ ก่อนไปดูหลังรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูการควบคุมไฟทางหน้าก่อนคุณปิ๊งเปิดประตูแล้ว คุณไปอยู่ของพูดเลย
เปิดหัวแค่เปิด
เลอะ เห็นไหมพี่ข้างในเห็นใช่หรอ
ครับผม
นี่ห้องควบคุมคนขับรถ พยาบาลนะครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุด จำเป็นทุกอย่างครับ ไซเรน อันนี้ไซเรนเนาะคุณใส่กี่กล่อง
สองครับ
ใส่สอง เอ้ยปิดก่อนไม่ด่า นี่มีสอง นี่มี อันนี้ของพรีเมียร์อันนี้ดังนะครับอันนี้ของอเมริกา แล้วก็ชุดเครื่องเสียงวิทยุนะครับไว้ไปติดต่อประสานงาน มันนี่มันเล่นเอาซับไว้นี่เลยเนี่ย ครับแล้วก็ควบคุมไฟนะครับไฟทั้งหมดเดี๋ยวพาไปดูไฟข้างหลังนะครับอันนี้คือ ควบคุมไฟข้างหลัง แล้วก็มีสวิตช์อันนี้คือคุมไซเรนนะครับไฟส่องสว่างข้าง คุมอย่างพวกเนี่ยคุณ
คุมไฟส่องสว่างแล้วก็ไฟไซเรนทั้งคันครับ
ทั้งคันหมดเลยนี่นะครับเนี่ยอันนี้คือห้องคนขับนะครับดูว่าคนขับต้องมีสติแค่ไหนครับบางทีขับคนเดียว ต้องอู้ทางวิทยุต้องพอรถนะครับแล้วก็ต้องพอ ตั้งหลัง คนข้างหลัง มีทีวีเลยดูทีวี โอ้โหนั่งไปอุมาเลย ก็น่าจะติด Infusion Pump คุณปิงลองอธิบายการทำงานมาลอง Infusion Pump เนี่ย
ยา
ไม่มี
ยาพาราครับ
แต่คือถ้าเวลาปะรถบริษัทเรานะครับนี่นะหรือว่าปะรถกู้ภัยรถไถบ้านเนี่ยสามารถมาขอยาได้นะครับ แต่นี่ อันนี้คือสำคัญนะครับแต่เวลาเราทำงานได้นะครับเพื่อป้องกันโรค แพงอยู่แล้วเนี่ยอันตรายเนี่ยยาเตียงเนี่ย
เข้าใจว่าจะให้คนสติอยู่ที่ตัวเองตรงนี้เท่านั้นนะครับ
นี่คือ ยา
เก็บเรื่องละเอียด
โอ้ นี่นะครับนี่ ก็ของที่มีมาดูแต่ผมไม่ได้เห็นมาก็แต่พอรู้ครับเพราะว่าในสายของกู้ชีพนะครับมันเวลา EMI ETB เนี่ย มันเราไม่ได้เรียนไปถึง
เริ่มนะครับผม
อ่ะข้อที่สอง พร้อม ไป
จะไกลแสนไกลหรือเธอจะควงแขนใครก็ปล่อยให้เธอได้หยุดเวลากับฉันตรงนี้เรื่อยไปถ้าเธอจะกลัวฉันใดฉันอยู่กับเธอตรงนี้ไงล่ะปล่อยให้มันนะเธออยากมาเธอ